มาดูโปรโมชั่นสุดพิเศษกันบ้างนะครับ ในช่วงของวันที่ 30 มกราคม 2566 นี้ กับแพ็กเกจโปรโมชั่นซื้อซิมเน็ตเบอร์ใหม่นะครับ ซื้อซิมเน็ตเบอร์ใหม่ของ ดีแทค ในระบบเติมเงิน พร้อมทั้งสมัครเน็ต 200 บาทขึ้นไป คุณผู้ชมก็จะได้รับเสื้อกีฬาฟรี 1 ตัวทันทีนะครับ ซึ่งค่าซิมนี้ 80 บาทนะครับ ค่าซิม 80 ค่าเน็ต 200 แถมเสื้อกีฬาฟรี 1 ตัวทันที ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ กับแพ็กเกจโปรโมชั่นสุดพิเศษสุดคุ้มแบบนี้ มีแค่วันเดียวเท่านั้นครับ 30 มกราคม 2566 นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าซื้อซิมเน็ตเบอร์ใหม่ ค่าซิมนี้ 80 บาทนะครับ แล้วก็สมัครเน็ตอีก 200 บาทขึ้นไป คุณผู้ชมก็จะได้เสื้อกีฬาฟรี 1 ตัวทันทีนะครับ เสื้อกีฬาสวยๆ จากทางร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ ที่จะดูแลคุณผู้ชมกันอยู่ในช่วงนี้นะครับ วันเดียวเท่านั้นครับ 30 มกราคม 2566 นี้ จ่ายเพียงแค่ 280 บาท แถมเสื้อกีฬาฟรี 1 ตัวทันที เสื้อกีฬานี้ก็สักราคาอยู่ที่ประมาณ 120 บาท หรือ 150 บาทไปนะครับ สำหรับเสื้อกีฬาก็ถือว่ายังคุ้มอยู่สำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นการซื้อซิมเบอร์ใหม่ของลูกค้า ดีแทค ในระบบเติมเงินที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ โทร 0826499917 หรือจะเป็น ID ไลน์ sarawutcomputer หรือจะติดต่อทางเฟซบุ๊กแฟนเพจก็ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูล แล้วหาที่เป็นสาขามะนังนะครับ แต่ถ้าจะให้สะดวกและรวดเร็วที่สุดก็คือติดต่อทางไลน์ sarawutcomputer นี่คือข่าวสารแบบด่วนๆ ของวันที่ 30 มกราคม 2566 จากทางร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ ติดต่อได้เลยครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ